แรงจูงใจในการทำงานครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าแรงจูงใจในการทำงานก็คือเงินอย่างเดียว
อ่า อืม
ให้เงินมาก็ทำบางบริษัทบอกว่าอยากให้ทำงานดีอัดเงินโบนัสเพิ่มสิ
อ่าอ่า
เอาเงินเป็นตัวล่อในการทำงาน
อ่า
แต่ว่ามันมีเคสอย่างนักพฤติกรรมศาสตร์ที่เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับเขามีเคสอย่างเช่นคนที่เขาไปบรรยายที่บริษัทหนึ่งเขาบอกเจอวิศวกร
ครับ
200 คนที่เป็นแผนก R&D
อืม
แผนก Research Development เนี่ยครับ เขาบอกว่าวิศวกร 200 คนเนี่ยเพิ่งโดนผู้บริหาร cancel project ที่ทำมาเป็นปี ให้คิดนวัตกรรมใหม่ให้กับบริษัทนะครับ
อืม
200 คนนั้นก็รู้สึกหดหู่มาก
อืม
นักพฤติกรรมศาสตร์นี่เขาก็เลยถามว่าตั้งแต่คุณโดน cancel มาเนี่ย ใน 200 คนเนี่ย หลังจากวันนั้นมีใครมาทำงานสายบ้าง ทุกคนยกมือหมดเลยครับ
เป็นผมผมก็เป็นอ่ะ
อืม
ถามว่ามีใครกลับบ้านเร็วขึ้นบ้าง 200 คนก็ยกมือหมด
อ่าแปลว่ากลไกเงิน
หมดกำลังใจ
หมดกำลัง
ไม่ใช่อย่างเดียวละ
ใช่ครับคือรู้สึกท้อแท้หดหู่ในการทำงาน
อ่า
เขาก็ ถามว่าจริง ๆ แล้วว่าอยากให้ CEO ทำยังไง ถ้าคุณจะแบบไม่หดหู่กันขนาดเนี้ยเพราะจริง ๆ แล้วรับฟังเขาหน่อยก็ยังดีว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรกันไปบ้าง แล้วก็
จริงเหรอผมว่ารับฟังก็ มันเป็นเรื่องที่ต้องเจอเปล่าวะมันเหมือนกับว่าไอ้ฝั่ง
อืม
CEO ก็บอกว่าก็โปรเจกต์มันไม่น่าผ่านจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ผ่านหรือเปล่า
เขาไม่ได้ผ่านไม่ผ่านเลยครับเขาไม่ได้สนใจว่าทำอะไรกันมาบ้างเลยครับคือ
ผม ยกเลิกเลย
ยกเลิกไปเลย
อ๋อ
อืม
เขาก็เลยลองทำการวิจัยครับ
ครับ
การทดลองเขาก็ ลองเสนองานให้กับผู้ทำการทดลอง ก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งมีตัวอักษร A B A ถึง Z นี่ครับคละคละกัน งานที่เสนอให้ทำคือให้หาตัวหนังสือที่เหมือนกันแล้วอยู่ติดกัน แล้วก็เอาปากกาวงไว้ เสนอค่าจ้างเล็กน้อย สมมติประมาณ 1 ดอลลาร์นะครับ ให้ทำเงื่อนไขแรกเนี่ยคือตอนทำให้เขียนชื่อของคนทำด้วย ว่าชื่ออะไรทำเสร็จ1แผ่นแล้วก็ยื่นให้ทีมงาน ทีมงานรับแผ่นนี้มาดูว่าทำถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ออกเสียงว่าอือฮึ แล้วก็วางแผ่นเก็บเข้าไปในกล่อง
อืม
เสร็จแล้วก็ถามว่าอยากทำแผ่นต่อไปไหม แต่ว่าเงินจะลดลงนะ จาก 1 ดอลลาร์เหลือ 95 เซนต์
อืม
อืม
ถ้าทำต่อก็ทำไปเรื่อยๆ กับเงื่อนไขที่2นะครับ คราวนี้ไม่ต้องเขียนชื่อละ บนหัวกระดาษ
อืม
แล้วก็ทำเสร็จพอยื่นให้เจ้าหน้าที่ปั๊บเจ้าหน้าที่ไม่ตรวจเลยครับ วางใส่กล่องไปเลย
อ่า
พอทำเสร็จแล้วถามว่าอยากทำแผ่นที่ 2 ต่อไหม แต่ลดเหลือ 95 เซนต์นะ ถ้าทำต่อก็ทำแล้วก็ลดราคาลงมาเรื่อยๆเหลือ 90 เซนต์เหลือ 85 เซนต์ลดราคาลงมาเรื่อยๆ กับเงื่อนไขที่ 3 คราวนี้ไม่ต้องเขียนชื่อเหมือนกัน ทำเสร็จแล้วพอยื่นให้เจ้าหน้าที่ปั๊บเจ้าหน้าที่เอาเข้าเครื่องทำลายเอกสารให้ดูต่อหน้าเลยทำลายทิ้งเลย
ไม่ดูด้วย
ไม่ดูด้วย แล้วก็ลดราคาลงมาเรื่อยๆเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่า
แต่ทุกเงื่อนไขคือราคาที่ลดลงเท่ากันหมดใช่ไหมครับ
ใช่เท่ากันหมดครับ
อาโอเค
เขาบอกว่าไอ้เงื่อนไขแรกอ่ะ ที่เจ้าหน้าที่ดูตรวจทานแล้วก็ออกเสียงว่าอือฮึเนี่ย
เหมือนยอมรับว่า
ใช่ยอมรับว่าอ่านสิ่งที่คุณทำครับลดลงมาเหลือ15เซนคนถึงจะเลิกทำแต่อันสุดท้ายเนี่ยอันที่ทำลายทิ้งไปเลยเนี่ยอันนี้เหลือ30เซนก็เลิกทำละ
ยอมรับในผลงาน อืม
บางคนบอกเฮ้ย
ก็คือเลิกเร็วกว่าของอันแรก
เลิกเร็วกว่าใช่เขาบอกว่าเฮ้ยไออันที่ทำลายเลยอ่ะทำลายเขาเห็นต่อหน้า มันน่าจะมีแรงจูงใจที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ไม่ตรวจงานนี่ทำส่งไปก็ได้แล้วเขา
เออ ทำเฮงซวยยังไงก็ได้
ทำเฮงซวยไงก็ได้
เออ
คนน่าจะทำลงมาเรื่อยๆเนอะเหมือนได้ตังค์ง่ายมากเลยอะ แต่ก็ไม่คนก็ยังทำลงมาเหลือแค่30เซนก็เลิกทำแล้วก็ มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายจากการทดลองนี้ข่าวดีคือ เราสามารถสร้างแรงจูงใจให้กับลูกน้องในการทำงานได้แค่ออกเสียงว่าอือฮึ แบบตอบรับอะ
ไม่หรือคุณยอมรับไง
ยอมรับ
โอ้เจ้านายเขาชมเว้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน
ใช่ใช่ครับ
feeling มันเหมือนอย่างนั้นไง
แต่ข้อเสียของการทดลองนี้ก็ทำให้เห็นว่าเราสามารถทำลายแรงจูงใจของคนได้ง่ายมากๆเลยนะแค่เราไม่สนใจงานที่เขานำเสนอให้เรา
เอออืม
อันนี้คือแรงจูงใจทางลบนะครับ
อืม
เขาก็เลยลองทดลองแรงจูงใจทางบวกบ้าง แรงจูงใจทางบวกเขาทดลองให้พับกระดาษของญี่ปุ่นโอริกามิพับเป็นกบเป็นนกกระเรียนอย่างเงี้ยครับ
อืม
มีคน2ประเภทนะครับคือเป็นคนลงมือพับกับคนนั่งเฝ้าสังเกตการณ์ คนลงมือพับเนี่ยเขามี ตัวอย่างให้ดูว่าขั้นตอนในการพับให้เป็นรูปกบรูปนกกระเรียนเนี่ยพับยังไง
อืม
พอพับจนเสร็จเขาถามว่าให้คุณตีราคาสิ่งที่คุณพับเสร็จเนี่ยให้คุณซื้อกลับบ้านของที่คุณพับเองเนี่ยคุณตีราคาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วคนที่พับด้วยตัวเองเนี่ยจะตีราคาสูงกว่าคนที่นั่งดูเฉยๆที่ไม่ได้ลงมือพับเอง
อืม
อ่า
แล้วเขาก็เลยทำการทดลองอีกกลุ่มใหม่มาให้พับกระดาษเหมือนกันแต่คราวนี้ไม่มีวิธีการพับให้ดูละ
เออ
มีรูปปลายทางให้ดูอย่างเดียวว่านกกระเรียนหน้าตาแบบนี้ก็
แล้วมันจะพับได้เหรอ
ให้หาวิธีเอาเอง
อ่า
ใช้เวลานานมากครับเราพับเสร็จออกมาหน้าตาน่าเกลียดมากครับแต่พอให้ตีราคาคนกลุ่มนี้จะตีราคาสูงมากครับ
อืม
สูงกว่ากลุ่มแรกอีก
สูงกว่าไอ้ที่พับออกมาแล้วเหมือนไอ้กลุ่มแรก
ใช้ความพยายามเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมัน
ไง
เพราะว่าเขาใช้ความพยายามเยอะเขาก็เลยคิดว่าอันนี้มันมีค่าส่วนให้คนที่นั่งดูแล้วตีราคา
พยายามเยอะ อ่า
ต่ำมาก
อืม
เพราะรู้สึกว่าออกมาหน้าตาน่าเกลียดมากเลยก็เลยทำให้เห็นว่าแรงจูงใจทางบวกเนี่ยคือถ้าอยากให้
อ่าอ่า
พนักงานในออฟฟิศหรือลูกน้องในการทำงานเนี่ยให้เขารู้สึกว่ามีส่วนร่วมกับการทำงานเขาจะมีความภูมิใจมีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้น
เคยได้ยินคำนี้ไหมค่าของคนอยู่ที่ผลของงานแต่คราวนี้ค่าของคนที่เจ้าตัวรู้สึกอ่ะไม่ได้อยู่ที่ผลของงานเว้ย
ครับ
มันอยู่ที่ว่าฉันทำด้วยความ
ระหว่างการทำงานใช่ครับ
พยายามขนาดไหนมากกว่าก็แปลว่าเจ้านายบางคนมองแค่ว่าผลงานที่ออกมามันแค่นี้แต่สำหรับเขาเขาพยายาม
ใช่ครับ
เยอะมากแต่เราไม่มองสิ่งนั้นแต่ ในโลกสมัยถัดมาคณิตศาสตร์ก็เหมือนกันแต่ก่อนเอาคำตอบถูกอย่างเดียวผมจำได้เลยรุ่นผมเนี่ย
อืม
สมการนี้นั่นนู่นออกมาแล้วได้คำตอบถูกถูกก็คือถูกจบแต่ สมัยใหม่เขาจะขอดูวิธีทำคุณด้วย
อ่า
ว่าแล้วคุณทำยังไงถึงได้คำตอบนี้
ทำยังไงถึงจะได้คำตอบมา
แล้วถ้ากรณีเราเป็นคนที่ทำมาถึงแม้ผลงานจะออกมาไม่ดีแต่เราทำมาอย่างเหนื่อยมากแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขามองเห็นก่อนจะมาถึงตรงนั้นว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง
อืม อืม
มันก็จะเป็นแรงจูงใจให้เราอยากทำอีกอยากพัฒนาตัวเองอีกไป
ครับ ครับ
อืมอืม
เรื่อยๆใช่ไหม
ผมว่าสิ่งที่สิงห์ทำในชีวิตหลายอย่างนะครับทั้งไปปีนเขาทั้งดำน้ำเนี่ย <laughs> สารพัดมันเหนื่อยยากมากเลยนะ
แล้วผลงานออกมาไม่ดี
ไม่ใช่
เออห่วยวะ
เรื่องนั้น หลายผมเชื่อว่าตอนสิงห์เริ่มทำ
ไม่ตัวอย่างว่าคุณลำบาก
อ๋อ
ใช่ตอนสิงห์เริ่มทำในหลายอย่างผมมองว่าสิงห์ยังไม่ได้คิดถึงผลตอบแทนเลยด้วยซ้
เออ
เรื่องเงินเป็นเรื่องสุดท้ายจริงๆฮะเออ
ำเนี่ย คนอย่างสิงห์ก็เป็นบทพิสูจน์อย่างนึงที่ผมเห็นว่า ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนมองเงินเป็นตัวตั้งในการ
อืม
ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นเจ้านายคนเป็นเจ้าของบริษัทแล้วมีความเข้าใจจุดนี้ผมเชื่อว่าการสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ทำให้ ลูกน้องหรือคนในออฟฟิศมีแรงจูงใจในการทำงานมากกว่าเงินเนี่ย
อืม
แบบความภูมิใจความมีเอกลักษณ์การมีส่วนร่วมเนี่ย มันทำให้เขามีแรงจูงใจในการทำงานที่ดี
อืม
มากกว่าที่เราจะเอาเงินไปล่อเขาอย่างเดียวเพราะยังอย่างน้อยยังมีคนอย่างสิ่งที่แบบทำสิ่งที่
อืม
ไม่ใช่เงินเพื่อเงินอย่างเดียวอ่ะ
ถึงแม้ผลงานจะออกมาไม่ค่อยดีอะไร
ดีดีดี
ไม่ใช่ มันดีด้วยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยด้วยซ้ำหลายๆสิ่งที่สิ่งเลือกจะทำใช่ไหมครับในตอนแรก
อืม
ครับแล้ว แต่ถ้าให้มองตัวเองผมก็เป็นคนแอบเสพติดความยากนิดนึงเออยิ่งเจออะไรยาก
อ๋อชอบความท้าทาย
ใช่ถ้าเจออะไรยากๆจะยิ่งอยากทำขึ้นเรื่อยๆแล้วเวลาทำไม่ได้จะยิ่งมัน เออเพราะอยากทำต่อแต่อันนี้ก็อาจจะสุดโต่งไปอีกทางนึงนะ
อ๋อ ถ้าเราเอาตามสิ่งที่ได้เล่ามาเนี่ย
ครับ
ก็คือว่า เรายังโน้มไปทางผลงานมากกว่า
อืม
ครับ
เพราะเราถูกสอนมาอย่างนั้น
ครับ
ใช่
โดยไม่เห็นใจกระบวนการเลยแต่จริงๆแล้วเราต้องมองทั้งสองอย่าง
ครับ ครับ
แล้ว
อย่ามองแต่อย่างเดียว
อืม แล้วเรื่องอนาคตของการทำงานเนี่ย ตอนนี้อ่านหนังสือจำนวนมากที่พูดถึงอนาคตเขาจะพูดถึงเรื่อง AI
ครับ
ครับ
มาแทนมนุษย์ได้ในหลายอย่างมากเลยนะฮะมีแม้กระทั่ง
ครับ
AI ที่สามารถแต่งเพลงได้
มีเขียนเรื่องสั้นด้วยให้ AI เขียนเรื่องสั้นประกวดแล้วเข้ารอบด้วย
เออ ซึ่ง
<laughs>
ถ้าเอาแค่ผลงานเนี่ยบางที คนอาจจะฟังไม่ออกจริงแต่ว่าเวลาเราเสพศิลปะเราจำนวนมากเราก็ไม่ดูแค่ผลงานที่ออกมาเราอยากรู้ว่าศิลปินเขามีกระบวนการคิดยังไงเขามาถึงจุดนั้นได้ยังไงแล้ว
อืม
ไอ้มูลค่าของความที่ ผลงานเหล่านี้เป็นมนุษย์ทำออกมามันมีมูลค่าในตัวของมันเองแม้ว่า
ครับ
อืม
ผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงก็ตามแต่
เหมือนคนทำ marketing ครับสมัยนี้ผมเห็นว่าเขาพยายามเล่าเรื่องสินค้าว่าก่อนที่จะมาเป็น product ตัวเนี้ย
มี story
ครับ
ช่างทำอะไรมาบ้างแล้วมันกลายเป็นเพิ่มมูลค่าจริงๆอย่างตัวผมเองบางทีไปซื้อรูปเขียนเนี่ยจากตอนแรกดูแล้วก็ก็สวยดีนะแต่ยังไม่ได้คิดตัดสินใจจะซื้อ
อืม
แต่พอเราได้คุยกับคนที่เขาเป็นคนเขียนรูปที่มาที่ไปวิธีที่เขาทำ ตัดสินใจซื้อ แบบเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆครับ
เฮ้ย ผมฟังคุณสองคนผมเปลี่ยนอีกแล้วนะผมเปลี่ยนความรู้สึกอีกแล้วเมื่อกี้ผมพูดว่าต้องให้ค่าของผลงาน
ครับ
และกระบวนการความพยายามเท่ากัน
ครับ
ตอนนี้ผมว่าไอ้นี่สำคัญกว่าแล้วนะ
อืม
เพราะผมกำลังเชื่อว่าวันนี้สมมติกระบวนการและความพยายามของคุณสูงแต่ผลงานมันอาจจะพับยังไม่เหมือน
ครับ
แต่เชื่อไหมถ้าคุณให้ค่าสิ่งนี้งานครั้งต่อไปของเขาจะต้องดีกว่าไอ้อันนี้แน่ๆ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ทำงานอย่างเดียวเรื่องความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวเรื่องการดูแลคนรอบๆตัวเราก็ต้องเห็นสิ่งนี้กันทั้งนั้นนะครับ
ครับ อาครับ
ใช่ครับลูกหลานอาจจะเรียนไม่เก่งแต่เขาอาจจะเป็นเด็กดีก็ได้และคุณค่าความดีของเขาใหญ่กว่าเรื่องเรียนอีกด้วยซ้ำ
ใช่
เรียนเก่งไม่เก่งยังแก้ได้แต่ดีไม่ดีนี่เหนื่อยเหมือนกันนะฮะเหนื่อยมาก
ใช่เหมือนที่ท่านเชสาโรบอกว่าเวลาชมเด็กอย่าชมว่าเก่งจังเลยเก่งจังเลยให้ชมว่ามีความพยายามดีจังเลย
นี่แบบญี่ปุ่นเลย
ให้ชมตรงนั้นครับ
ญี่ปุ่นบอกว่าขอให้พยายามต่อไปนะสู้ๆนะทาเคชิ
ครับ <laughs>
โอเคนี่คือเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากกันนะครับขอบคุณน้องอุ๋ยแล้วก็น้องสิงห์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สังคมอยู่ดีเมื่อร่วมกันส่งต่อแบ่งปัน จากการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ได้ทวีความรุนแรง ทุกๆ คนต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการติดเชื้อ อีกหนึ่งผู้ที่มีความเสี่ยงสูงก็คือพระสงฆ์ โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่สูงอายุ เนื่องจากต้องสัมผัสหรือใกล้ชิดกับพุทธศาสนิกชน อัลลี่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างโลกที่ดียิ่งขึ้นด้วยการแบ่งปัน เจลแอลกอฮอล์แครี่มีพลัสเพื่อสุขอนามัยสำหรับมือ สกัดสีและกลิ่นจากน้ำมันหอมระเหย ปราศจากน้ำหอมอันผิดต่อพระวินัยสงฆ์ มีส่วนผสมของเอทิลแอลกอฮอล์ถึง 77% คุณภาพสูงระดับ food grade บรรจุขนาด 60 มิลลิลิตร สะดวกในการพกพา โครงการ 9 for 1 Generous Society 9 เพื่อ 1 สู่สังคม ทุกๆจำนวน 9 หลอด อัลลี่ขอร่วมบุญกับทุกท่าน 1 หลอด นำมอบให้วัดและสถานที่ขาดแคลนเจลแอลกอฮอล์ตามที่ได้รับร้องขอเช่น โรงพยาบาล มูลนิธิ เครือข่ายอสม.ทั่วประเทศ จากราคาปกติ 900 บาท ร่วมแบ่งปันในราคาเพียง 700 บาท พร้อมค่าจัดส่ง 50 บาท โดยตั้งเป้าหมายของการแบ่งปันที่ 10,000 หลอด เพื่อสาธารณประโยชน์ เราหวังว่าการที่ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแรงกระเพื่อมแห่งการแบ่งปัน สร้างความทรงจำที่สวยงาม เฉกเช่นแสงสว่างดวงเล็กๆ ที่ส่องประกายพร้อมกัน มาร่วมสร้างสังคมอยู่ดีไปด้วยกันค่ะ